สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้เฮามาฮอดงานแล้วนะคะ มาเมืองมาฮอด คำเด้อมื้อนี้เด้อ อ้าว มื้อนี้มีฮอดอันเขาแสดงงูติ อ้าว งูทำท่านบ่นี่งูหยังเนี่ย
งูเหลือมกินหมาตัว
งูเหลี่ยมอิมหมา
สวัสดีครับผู้แววสมอครับ
หวัดดีค่ะคุณพี่การใช้ค่ะ
โอ้ยอันมือนี้มาหอดคำไลฟ์พี่น้อง
มื้อนี้ได้หลายได้จักคลิปแล้ว
สี่หาคลิป
ป้า
มือนี้มาหอดคำไลฟ์พี่น้อง กำลังมาหอดนี่ประมาณหนึ่งตอนนี้ก็สิหาโมงแรงแล้วนะครับกำลังจัดถึงจัดของอย่าลืมด้วยพี่น้องมาหัวน้ำกันมือแรงสอดแจงสอดทงอยู่อำเภอกันทะลักใกล้ๆบขสนี่
โอ้ยหายใจนะทอ
แม่นค่ะ เออเออ เออ
เงือดไหลเบา
เออเออ
กับโพดโพดดอกคันนี่นะเป็นหน้าเป็นตอน
มาหวานน้ำกัน
โอ้สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีพี่น้องปอกไปสมุทรสกลมือนี่หัวตะมาหอดเลยครับพี่น้อง
โอ้ยผักตำตาตำปอด้วยความซาซามือแรกเมื่อวานน้ำกันครับพี่น้องอยู่อำเภอกันทะลักสอดแจ้งสอดหูกับทีมงานสาวน้อยเพชรบานแพงนำโดยบอสโจอ่า
เออ จ้าพี่น้อง จะน้อยเป็นบ้านแพ ง โยมนินค่ะ
โยมนินนามวงศา
เป็นหยังคือเอางูออกร่างก่อน
เอาเขาส่งโซ่งูก่อน
งูหิว
โชว์งูก่อน
งูหิว
อะไรเขาก็ต้องโซ่งูก็แล้วก็อันนี้เด้
เมืองหนาว่ามันงูทำงูเหลี่ยมแต่ว่าเมืองข้างหลังคืองูงูเห่า
อัน หัวจะตื่นได้ไหมอสมตื่นลงมาอุคุอุคัวอ่ะผัวเอา มึงบ่ลงบ่ลดว่าสันมาเอามันหอดแต่โดดเอา
เออ
ก็นอนบ่หลับเนาะสู่
ปวดหลังครับ
เออมันนอนบ่หลับแล้วบัดนี้มันน่ะนี่นะยางลงมา
ไม่พี่ก็พี่พี่ก็ไม่ได้นอนเลยนะมาไม่ได้นอนเลย
ไม่ไม่หลับเลยนะ
ไม่หลับเลย
เพิ่งมาหลับตอนเนี่ยเนี่ยใกล้จะใกล้จะเข้าเนี่ย
ไม่ เพราะเมื่อคืนเรานอนเยอะแล้ว
จ้า
เมื่อเมื่อคืนเรานอนเยอะ แม่นเนาะเอาพักผ่อนมาสามมื้อแล้ว
เออเมื่อคืนเมื่อคืนเรานอนหลายแล้วนะ
จ้า
ไม่เลย
ทางนี้
เธอนอนเยอะแล้ว
พออาทิตย์กะกำลัง
เนี่ยค่ะ
พออาทิตย์กำลังเฮ็ดอันบ้านพร้อมที่ดิน
เขาจะปล่อยงู
ฮะ
เขาจะปล่อยงูแล้ว
เอาผู้ใดนั่นซัว
เขาจะปล่อยงูได้ดิ
เอาคือเป็นนางสั้นคุ้นๆว่ะ
ปล่อยงูแล้วปล่อยแล้วตัวนึงพุ่น
บ่อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาปล่อยแล้วตัวนึง
ฮะ
โอ๊ย ปล่อยออกแล้วพี่น้องเอาเข่ามามาเข่านี่มาเข่านี่มามา
เขาล่างก่อนเขาล่างก่อนจะเฝ้าเด็กหน่อยสิตื่น
เข่าล่างเข่าล่างโอ้ยได้หน่อยจิเจิน
เออเออเออ
เข่าล่างเข่าล่าง
เขาล่างก่อน <laughs> มันจะมากินไก่เขาเตี้ย
เข่าล่าง โอ้ย จะมากินไก่เขาได้นั่น
ปาดทางดับเพลิงมาทางไหนนี่ วันเขามาดับเพลิงเอ้าหลอดแขก
เออ
โอ้ป้าคือรอแท้
รออีหลี
ไปเอาหัวมาเดี๋ยวนี้
เออรออีหลีเด้
เฮ้ย
รออยู่
รออยู่
เออเออนั่นเห็นบ่
ไข่ได้
ปาดพุ่น
โอ้ย
เฮ็ดหยัง
อันนี้คือเอาเสี่ยวไก่ไปฝาก
เออ ฝากไผอีก คือบอก
ใช่อยู่อยู่บน
เอาไปฝากพายุน้ำเนี่ย
อันนี้จะไปทับใส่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 นักกับ
พันหยัง ฮะ ก้อย
หอย
ก้อย บ่ฮู้จักดอก
สายโหดครับสายโหด
สายโหด พอจิตกำลังเอ่อสร้างบ้านพร้อมที่ดินแล้วไปเมืองนั่งสามค่ะ ผัดไทยป่ะค่ะ ฮะ ว่ามันมาขายผัดไทยสนอก
อันนี้รถคันที่เธอว่าซักบ่นั่น
อันนี้เด็กหน่อยมาถ่ายเฮ็ดอีหยังนี่ อันนี้มันเด็กหน่อยมาถ่ายเฮ็ดหยังค่ะ
เอาสายเสียบคนค่ะ
โอ้อันแผนกเดี๋ยวนี้แผนกเสียบขนเตี่ย โอ้ แผนกเสียบขน เข้ามาเมืองคนเลี้ยงสร้างเดี๋ยวนี้คนเลี้ยงสร้างเฮ็ดเวทีค่ะพี่น้อง คนเลี้ยงคนเลี้ยงสร้างเฮ็ดเวที อ้าวว่าแม่น <laughs> ว่าแม่นคนเลี้ยงสร้าง โอ้คนละคนคนละคนโอ้สามกูว่าเป็นคนเลี้ยงสร้างกูสร้าง <laughs> หน้าที่ ของคุณสามค่ะ ว่าเป็นคนเลี้ยงสร้างสนอกมัน โอ้โห นี่ อันนี้สิปูเฮ็ดหยังนี่ ปูเสียบขนสีแดง เป็นเป็น แผนกที่เธอรับผิดชอบเตียว มาหอดรถจอดเรียนใส่งานเลยพี่น้องค่ะเพราะว่าเฮามาหอดคำ ห้องน้ำนี่เพิ่นไม่เข้าบ่ ใช้ห้องน้ำบ่ซอยอยู่หม้องใด ไปใส่น้อ บู <laughs> ไปปล้นลานต้องโอ้ ขออภัย กำลังเตรียม อ้าวนางเอกสวัสดีค่ะคุณพี่ปิยพร จะไปไหนคะ ไปทางไหน เอาเขาไหนไหนบอกว่าไม่ให้เข้า อันนั้น เห็นบ่ โอ้ สามสาม สามมาถือแบบปวดเหี่ยวแห้ง กระสัน ไทยมันหอด สิบสี่ครับหยุดกะล่า เออไปไทย
ปาดไม่ใช่น่ะ อืม
อาบน้ำครับ
คือ คือที่มันน่ะหนาว
ประมาณจะได้สามหมื่นแล้ว กล้องใครอ่ะ
<laughs> กล้องยายฟุกฟุกกล้องฟุกลุก
ว่าแล้วไปใจ
เขาไปเยี่ยว มาหอดคำพี่น้องหอดคำแห้งพุ่น เอ้ามันด่ากันแต่คลิปกูอีกแล้ว จอยตัวหนู ถ่ายคลิปให้เขาก่อน หาได้จักคลิป มันสิบ่ฮอดห้าร้อยเหรียญนี่เดือนนี้ นี่คือหน้าที่ของคอสตูม ที่น้องสามรับผิดชอบนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องขนของลง ให้เขาเสียบ ช่องใคร ยายปก มัน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย เขาถ่ายคลิปอีห่าง เต็มรถอะยะ ปีก่อนของบ่หลายเดะครับ โอ้โห ปี ปีก่อนของเครื่องรถ ปีนี้ของหลายหลาย พู้น หางเครื่องผู้หญิงเสียบขน หางเครื่องผู้ชายลงลังครับ นี่คือหน้าที่
งั้นไม่ตองเราไปเอาไปตอง
อยู่ไส ข้างหลัง อืม
พี่น้องบัดนี้ มันสามจะได้เฮ็ดงานเดี๋ยวปุ๊กลุก อู้ยแผนกถามาถา มาถาผ่าเสียบผล ว้าพูดถึงถึงทรงผมก็สวยแท้
นี่ฝรั่ง
เออมันคือเมียฝรั่งแท้ ป๊าด ถึงถึงคือคือเมียฝรั่งแท้
โอนมาจะร้อยหนึ่งโอนมาร้อยห้าบาทตามนั้นนะ
สางออกก่อนตัวเนาะเอาบอมันก่อน
อุ้ย ฉันนี่มันเป็นก้อนไหม
เดี๋ยวเสียบคนแล้วไปแล้วเฮา เออ
ป๊าดว่าเมียฝรั่งพุ่นน่ะป๊าดแต่ว่าหุ่นว่าแม่นซุ่มหาอันขางัว รับจ้างขางัว
แล้วผม
เอาอันวันนั้นพูดนี่มันคือฤาษีแท้
ค่ะ
อืม
หรือสีแดงต้น บอฉันงงแม่ยะปุกไปเฮ็ดผมยังมาน่ะ
เออฉันฉันเฮ็ดมันเป็นจังซี่บ่
<laughs> เราจากกตินาร้อนสวยก็เนี่ย
แม่นบ่ผม
อันนี้ผมมันบางโพด
เออผมฉันมันโดกกันบ่
อีหลีโดกดำเนี้ยตัวกลางหลังงง
นี่ เอาสิ เอาสิ
ไม่ทราบว่าคุณพี่ใช้ครีมอะไรคะ
ฮะ
คุณพี่ใช้ครีมอะไรคะ
เซเนียว
ใช้ครีม
เซเนลนะคะหนูเซเนล
เป็นเดซเซอร์ใส่กระเป๋าใบละแสนสองแสนแท้
ปลา
เซเนลค่ะ
สีอ่อนใช่ไหมหนังอย่างนั้นเนี่ยหนังจิ้งหรีดหรือหนังแมงคาบเนี่ย
หนังแมงเงา
หนังชีโก
ห่ามึง สีดำนั่นสิต้องหนังหนังแมงเงา
นางปากกัดปะเนี่ยใส่จากโตนี่จ้า
แมนจ้า
อันนี้อัน
เหนียว
ปลาแดกเงียกคนตินี่
มันเป็นญาติ เขาตัดญาติกันเอามันบ่นี่เด็กเขาทำแทนบีบีนบ่บีหน่อยให้บี บี ห้องแหละ
เอาสาม คนเธอเดียว นี่ตี เธอคือบ่มาเฮ็ด
กูก็ไม่หน่อยนะกู ดูเรียน ยิงตา แทนดี
อันนี้แผนกของการเป็นสามแม่นบ่ <laughs>
กิน คือโอ้มึงกำลังยิง ของคน
เขาหลบด้วยบอกอ้วน หลบด้วยบอกอ้วน สุรินทร์ น้องเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวสุรินทร์ค่ะ มานี้ มานี่พวกงามๆนี่มานี่ น้องสุรินทร์เนี่ยน้องสุรินทร์คนสวยสวยดิ สวยวัดหวานสวัสดีค่ะแต่ว่าจะเว้าเสียงไงโพด
สวัสดีค่ะ
น้องสุรินทร์นะคะ
เสียงไม่ใหญ่ค่ะ เสียงน้อย
อืม น้องสุรินทร์ เอา ว่าเก็บหัวบ่รู้ หนูหนูมาเก็บหัวบ่ลูก
ถอดวิกออกถอดวิกออก
เออวิกไม่อสมอตัวนี้
คลำเรื่องอันรจนาบ่คือมีงอปลา
เงินดิ ไม่หอดรอปลาไม่หอดฤาษี
บูลลี่เก่ง
นุ่มนิ่ม <laughs> เต้นแถวหน้า
หน้ากองค่ะ
มื้อนี้คือบ่ทุบยี่สามอีก
บอค่ะมาบาดเจะของมาตก
มาบ้านเจ้าของโอ้มื้อนี้ลำอยู่บ้านเจ้าของติ เอาบ้านเธออยู่ศรีสะเกษติ
อยู่ศรีสะเกษกันทะลัก
อืมไกลบ่จากนี่ไป
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามกิโล
เพราะว่าอยู่อยู่พุทธเหลา
โอ้กุศเหลา เอาเอา นี่เด้อันพูดเรื่องถามกับว่าเมียโซเฟอร์ไปเฮ็ดเพิ่นนั่นเฮ็ดแผนกหยังเพิ่นถาม เออนี่เป็นครอบตูมกับนางสามแผนกลูกน้อง นางสามว่าเป็นลูกน้องมันพะนะ
แมน
บู๊ย
เขียนมันได้เป็นน้องมันได้เลย
คัก เออคัก
ขับรถความได้เลย
คักแน่ เฮล ยี่เกโซม ได้ เกสมเกสม
นางโชว์แหม
นางโชว์หรือโชว์นางหนู
นางโชว์
แล้วลูกพี่ไปยกลังก่อน
อุ้ยลูกพี่ไปยกลัง
ไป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  เออพี่สบาย
เออว่าแต่ไหนกลับขึ้นมาเสียบมันบ่ เดี๋ยวปุ๊กลุกก็สิไปเอาใบตองแล้วครับพี่น้องเอาพี่น้องคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official ในเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาเล่นอยู่กันทละ โอ้ยก่อน อยู่ศรีสะเกษ อำเภอ กันทรลมบ่ค่ะ นี่กำลัง เวที อู้สถานที่กว้างขวางค่ะพี่น้อง ฝ่ายอันนี้แผนกของน้องสาม อืมอัน น้องสามก็เฮ็ดอ่า แผนก costume แล้วก็ อ่าแผนกรับผิดชอบของน้องสามนางสามก็คือเสียบกระบะขนสีแดงค่ะ ตอนนี้กำลังเรียก กำลังเรียก ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official นำไว้เลยค่ะเด้อกดติดตาม นะคะ กดเตรียมท่านผู้ใดกดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ขอบคุณนะคะผู้ที่กำลังสิติดตามค่ะขอบคุณค่ะมื้อนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะเดี๋ยวพ้อคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ